วันนี้นำทุกท่านเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้รายการของเราออกกองไปอยู่กับธรรมชาติบ่อยมากเลยนะคะ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องของหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนที่นำเอาการเรียนรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้ามาสอนทั้งเรื่องของหลักวิชาการ ทั้งเรื่องของการทำการเกษตรนะคะ ที่นี่ก็คือโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์หลวงปู่ภูพานอุปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆที่เริ่มจากศูนย์ จนตอนนี้พัฒนาเป็นอันดับหนึ่งเกือบจะทุกๆด้าน แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ด้วยความที่มุ่งมั่นตั้งใจของทั้งคุณครูของทั้งนักเรียน แล้วก็อยู่ในการร่วมมือที่ได้รับการสนับสนุนโครงการจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วย จึงทำให้เราเห็นผลสำเร็จของโรงเรียนที่นี่ค่ะ
ของต่างชาติแล้วใช่ไหมคะ about the festival ใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะเกี่ยวกับเทศกาล Harvest Festival ก็คือเทศกาลเก็บ เกี่ยว very good เทศกาลเก็บเกี่ยวนะคะ โอเค มันจะมีมะเขืออยู่สองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในมะเขือนี้ครูก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะ ฝรั่งเขาไม่มีมะเขือยาวมะเขือสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกที่เราจะรู้ก็คือ eggplant ซึ่งนักเรียนจะรู้แล้วใช่ไหมคะ eggplant นะคะ แต่ว่าวันนี้เราบูรณาการตลอดใช่ไหมลูก ทบทวนคำศัพท์ก่อน body ร่างกายก็คือเหมือนกับคน ใช่ไหมลูก ถ้าเป็นส่วนต่างๆ ของมนุษย์เราก็เรียกว่า parts of body ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น parts of tree หรือ tree เฉยๆ ซึ่งมันจะมีส่วนต่างๆ โอเค I would like to know the vocabulary. What's this? อันนี้ what this คืออะไรคะ What this is อะไรคะ Very good. And what's this? Very good. เออ แล้วลูกมันล่ะลูกไหนเนาะไหนเนาะลูกมันอยู่ตรงไหน โอเค ลูกมันเอาตรงใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคะ นี่ก็ได้ What this? อันนี้คืออะไรลูก What this? Egg อะไรมะเขือนั่นแหละ Good, eggplant นะคะ and เรารู้แล้วใบดอกแล้วลำต้นค่ะลำต้นเหมือนงวงช้าง งวงช้างเขาเรียกว่า trunk จำได้ไหมคะ trunk เนี่ย trunk trunk
และนี่คือมะเขือยาวที่สวยงามค่ะ เด็กๆ ดีใจไหมเห็นผลผลิตของตัวเอง
ดีใจครับ
เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
น่าจะเอาไปทำผัดครับ
โอ้โห ต้องมีคนมาช่วยถือแล้วเนี่ยธนภัทรเล่าให้พี่กุ๊กไก่ฟังหน่อยลูกว่า เด็กๆ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่โรงเรียนมีผลผลิตให้เราได้ทานกันแบบนี้
ดีใจครับ
ดีใจนอกจากจะดีใจแล้วยังไงอีก
แล้วก็มีความสุขครับที่ได้ทำให้ผลผลิตมันออกมา
นอกจากจะอยู่ที่โรงเรียนแล้วที่บ้านหนูเอาไปทำได้ไหม
ได้ครับ
ที่บ้านปลูกอะไรครับลูก
ปลูกพวกก็มีแตงมีคะน้ามีไอ้ผักบุ้งนี่แหละครับ
โอ้มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรานอกจากจะได้มาเรียนรู้เรื่องของการเกษตรแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่พี่กุ๊กไก่เห็นหนูเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับ
มะเขือยาวภาษาอังกฤษคือ
Eggplant
ถ้ามีความสุขภาษาอังกฤษคือ Happy
Happy.
เย้งั้นอยากจะให้แนะนำเพื่อนๆหน่อยดีไหมคะว่านอกจากเราจะเรียนหนังสือทางด้านวิชาการแล้วเราจะผ่อนคลายให้ตัวเองมีความสุขกับการเรียนทางด้านอื่นๆได้ยังไงบ้าง
ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาที่โรงเรียนผมก็ทำแบบนี้กับพวกผมก็ได้นะครับ
ผมยินดีจะสอนครับ
ผมยินดีจะสอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ หนักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> บรรยากาศตอนนี้เหมือนกับจับปูใส่กระด้งเลยนะคะเพราะว่าเรามาอยู่ที่บริเวณสวนแปลงเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งตอนนี้เด็กๆในโรงเรียนกำลังช่วยกัน เก็บมะเขือนะคะซึ่งโรงเรียนที่ว่านี้นะคะก็เป็นโรงเรียนที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์หลวงปู่ภูพานอุปถัมภ์หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงเนตรดาวศรีหามาศค่ะ
ค่ะมีการเก็บผลผลิตทางการเกษตรนี้ทุกวันไหมลูกหนูเก็บไปด้วยคุยไปด้วยก็ได้นะคะลูกอ่ะน่ะเพื่อนเอาตะกร้าให้เพื่อนใส่โอ้โหเยอะจัง
มี เก็บบ่อยอยู่ค่ะ
แล้ววันนี้อันนี้คือมะเขือนี่เยอะที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราเดินไปคุยกันไปด้วยลูกเนาะโอ้นี่เก็บมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยเก็บแล้วส่วนใหญ่คุณครูเอาไปทำอะไรให้เราทานคะ
ค่ะ เอาไปทำอาหารค่ะ
เป็นอาหารกลางวัน
ใช่ค่ะ
อาหารเช้าด้วยไหมลูก
ทำค่ะ
ป่างั้นเราไปต่อมาพี่ช่วยถือ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้าป่าลูกป่าหนูเก็บ เวลาเราเก็บมะเขือแบบนี้คุณครูสอนยังไงลูกต้องเก็บแบบไหนอะ
ต้องเก็บแบบนี้ค่ะ
ต้องเก็บเอาไอ้นี่มันด้วยใช่ไหมเอาขั้วมันมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราใช้เวลาในการทำการเกษตรเนี่ยทุกวันไหมคะลูก
ไม่ค่อยทุกวันค่ะ ไม่ค่อยทุกวัน
ทุก วันเว้นวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่โรงเรียนของหนูนอกจากมีมะเขือแล้วมีอย่างอื่นไหมอะ
มีอย่างอื่นเยอะแยะเลยค่ะ
มีอะไรบ้างอะลูกตอนนี้เราเก็บมะเขือกันอยู่ถ้ามะเขือเนี่ยมันควรจะไปทำอะไรเอาไป ทำเป็น
เอาไป นึ่ง เอาไปทำแกงเขียวหวาน
อ๋อทำเป็นซุปก็ได้นะพี่รู้
ใช่ค่ะ
<laughs> นอกจากมะเขือแล้วมีอะไรอีกลูก
นอกจากมีมะเขือก็มีผักค่ะ เป็นผัก มีผักบุ้ง พวกคะน้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ดีไหมที่โรงเรียนมีแปลงเกษตรแบบนี้
ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
จะได้มีอาหารกินด้วย งั้นเด็กๆ ถ้าเด็กๆชอบ โอ้โห นั่นมะเขือยาวเยอะมากเลยอ่ะโอ้ถ้ามะเขือยาวแบบนี้ส่วนใหญ่เราก็ไปทำเป็นผัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หนูมีอะไรจะบอกเพื่อนๆที่เขาติดตามชมอยู่ตรงนี้ไหมคะลูกว่าการที่เรามาเรียนหนังสือแล้วได้มาทำการเกษตรด้วยเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขแค่ไหนค่ะ
จะบอกเพื่อนๆพี่ๆว่ามันมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้ทำเพื่อเกษตรกรแล้วก็ได้รับความรู้หลายๆอย่าง ไปต่อยอดอนาคตข้างหน้าค่ะ
ขอให้หนูมีความสุขมากๆเลยนะคะลูกนะคะไปเดี๋ยวเราไปแปลงอื่นๆกันต่อค่ะ
ได้ผลผลิตแล้วเราก็จะจัดบรรจุ ใส่ถุงเพื่อที่ทำการขายใช่ไหมคะ ซึ่งถุงหนึ่งเราจะบรรจุ เหมือนตามท้องตลาด เพราะว่าในท้องตลาดเราที่เราเห็นนี่คือประมาณ 3-4 ลูก 10 บาทใช่ไหมคะเราก็จะจัด ลูกจัดตามที่เราเคยจัดลูก 3-4 ลูก 10 บาทลูก หนูจัดเองหนูจัดเองเลยค่ะตัวนี้ก็คือถุงละ10 บาทใช่ไหมคะในท้องตลาด ตัวนี้
ถ้าเกิดเป็นมะเขือยาวนะคะจะ3 ลูก10 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ว่าผลผลิตมันออกเยอะเราก็จะบอกเด็กๆว่าเทคนิคการขายหนูต้องเพิ่มจำนวนนะคะเพื่อที่หนูจะได้ขายได้ไว
ค่ะ
ถึงกำไรน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผลผลิตเราออกก่อนเพื่อนนะคะ
แล้วก็สติกเกอร์นี่โรงเรียนก็ทำเอง
ทำเอง
เป็นรูปอะไรคะไหนโชว์กล้องหน่อยดิ
รูปมดตะนอยค่ะมดตะนอย
พลังมดตะนอยเป็นยังไงลูก
ทำยังไงลูกโชว์โทษค่ะ
เอางั้นแพ็คถุงต่อ
แต่ถ้าเป็นมะเขือแบบนี้นะคะมะเขือแบบนี้ก็ประมาณ15 ลูก 10 บาทนะคะ หนูใส่เลยลูกประมาณ
อันนี้10 บาท
อันนี้10 บาท
โอ้ได้เยอะจังเลย
แล้วแต่ว่าผลผลิตช่วงไหนมันถูกมันแพงนะคะ
ก็คือเด็กเขาจะสังเกตที่ท้องตลาดด้วยว่าในช่วงนี้เขาปริมาณเท่านี้ ก็จะให้เด็กจัดปริมาณเท่านี้
นอกจากจะสอนให้เด็กเป็นชาวสวนแล้วยังสอนให้เด็กเป็นนักการตลาดได้ด้วย
ค่ะ
คือวิชาคณิตศาสตร์อะไรก็คือบูรณาการอยู่ในนี้หมดเลยเขาทอนเงินเป็นเขาใช้ชีวิต นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ถุงนี้10 บาทได้แล้วเนี่ย พลังมดตะนอย
ลูกติดสติกเกอร์ค่ะเสร็จแล้วตัวเนี้ย หนูก็ติดสติกเกอร์
ตลาดที่เราไปขายนี่อยู่ตรงไหนคะ
มันจะมีตลาดประชารัฐบ้างค่ะอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
บางทีก็จะมีชาวบ้านขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ
ชาวบ้านเขาก็รู้แล้วว่าที่โรงเรียนของเรานี่มีผลผลิต
ค่ะมี
ติดตรงกลาง
เด็กส่วนหนึ่งเรียนหนังสือก็เรียนไปปกติใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งที่มาลงสวนก็ลงปกติเหมือนกัน พลังมดตะนอย ไม่ได้ชั้นปีใดชั้นปีตอนนี้เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของผลผลิตทางการเกษตรนะคะ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องของภาษาอังกฤษกับสวนเกษตร ได้เรียนรู้เรื่องของการขาย ได้เรียนรู้เรื่องของการเก็บผลผลิตแล้ว เราจะมาคุยถึงที่มาที่ไปกับทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนกันนะคะว่าเห็นความสำคัญยังไงถึงได้เกิดมีสวนเกษตรนี้ขึ้นมา สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะผอ.เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปผอ.แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อผอ.จารุวรรณบุ๋งวิเศษนะคะก็มาอยู่ที่โรงเรียนนี้ 3 ปีค่ะปีแรกที่มาเนี่ยที่นี่แห้งแล้งมากนะคะไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอะไรเลย
ดูสภาพไม่ออกเลยโรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์หลวงปู่ภูพานอุปถัมภ์ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในส่วนของศูนย์ภูพานแน่นอน
ใช่ค่ะอยู่ห่างจากศูนย์ประมาณสัก7 กิโลนะคะก็เป็นเนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่เชิงเขาภูพานนะคะก็จะไม่มีแหล่งน้ำแล้วก็โรงเรียนมีสภาพแห้งแล้งแล้วก็ เด็กๆที่นี่ส่วนใหญ่ก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะคะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ ที่เปลี่ยนแปลงมาได้จนถึงขนาดนี้
3 ปีค่ะ
3 ปีคุณครูสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ทำไมตรงนี้ถึงได้กลายเป็นสวนเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเด็กๆคะ
เพราะว่าเด็กๆที่มีฐานะยากจนเนี่ยเราแก้ปัญหาเรื่องโภชนาการทางอาหารนะคะเราก็เลยจัดอาหารเช้าให้กับนักเรียนรับประทานฟรีจาก การระดมทรัพยากรและทีนี้พอเราทำอาหารเช้า ให้กับเด็กๆซึ่งอาหารกลางวันนี้เราได้รับสนับสนุนจากงบประมาณอยู่แล้วค่ะทีนี้ปรากฏว่า 1 งบประมาณมีจำกัด 2 พืชผักที่ได้ปนเปื้อนสารเคมีบางช่วงแพงเราก็เลย ลองทำแปลงเกษตรในโรงเรียนซึ่งปรากฏว่าโรงเรียนของเรามีสภาพที่ไม่เหมาะที่จะทำการเกษตร
ดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่พึ่งสุดท้ายก็คือศูนย์ภูพานค่ะ
เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับศูนย์ศึกษาภูพานด้วย
ผอ.ก็เลยได้เข้าไปขอความอนุเคราะห์จากทางศูนย์ภูพานนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.ศูนย์ภูพานให้เจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจพื้นที่แล้วก็วางแผนในเรื่องของการจัดหาน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อที่จะ support ในเรื่องการทำอาหารแล้วก็ เราอยากให้เด็กได้รับประทานผักผลไม้ที่สดปลอดสารพิษเราก็เลยเปลี่ยนสนามฟุตบอลที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยเศษหินภูเขานะคะกลายเป็นเกษตรแปลงเกษตรสวนเกษตรผสมผสานมีผลไม้15 ชนิดทั้งลิ้นจี่นพ.1 ลำไยเงาะโรงเรียนอะโวคาโดแล้วก็ เยอะค่ะข้างบนแล้วก็โดยมีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะ
อันนี้อะไรคะเนี่ยที่กำลังจะออกผลผลิตเนี่ย
อ๋อนี่คือลิ้นจี่พันนพ.1 ซึ่งเป็นผลไม้ GI ของพื้นที่เรานะคะมีรสชาติหวานกรอบแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ
อ๋อ เมื่อไหร่เราจะได้มาชิมคะ
อีก45วันค่ะ
โอ้โหนับวันไว้นะคะทีมงานค่ะ
ค่ะนับวันได้เลยนะคะ
ผอ.คะเราเห็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยนี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยที่ปรับจากสนามฟุตบอลเนี่ย
ประมาณ3ไร่
3 ไร่โอ้โห
นะคะแล้วก็ เราในแปลงนี้ข้างบนจะเป็นลิ้นจี่ข้างล่างก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะเป็นถั่ว
คือเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน
ใช่ค่ะในโคนก็จะมีต้น
ค่ะ
ฟักทอง
ฟักทอง
มีฝรั่งกิมจูมีชมพู่มีส้มโอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แซมอยู่เรื่อยๆนี่ต้นฝรั่งนะคะ
ค่ะ ฝรั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
แล้วก็
ตรงนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัว
จะมีแปลงพืชผักสวนครัวที่ปลูกหมุนเวียนตลอดโดย
ค่ะ
เราก็เพิ่งมีความรู้เพราะเราไม่ใช่เด็กเกษตรนะคะ <laughs> ก็ได้รับความรู้จากทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ภูพานว่า
ค่ะ
เราจะใช้พื้นที่ดินเนี่ยซ้ำที่เดิมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หมุนเวียน
อืม
ช่วงนี้เราลงผักแปลงนี้เสร็จเราเก็บเกี่ยวฝั่งนี้เราไปปลูกฝั่งนู้นพอฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้พักดินเตรียมดินหมักดินเอาไว้พอเก็บเกี่ยวฝั่งนู้นเสร็จก็มาเก็บเกี่ยวฝั่งนี้เราก็เลยมีผักรับประทานตลอดปีนะคะ
ค่ะน่าชื่นใจแทนเด็กๆเนาะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะได้ไม่ต้องอดอาหารเช้าเพราะว่านอกจากจะได้อาหารกลางวันที่เป็นโครงการของกระทรวงสนับสนุนอยู่แล้วเด็กๆก็มีอาหารเช้าได้รับประทานผลการเรียนก็ต้องดีขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะข้าวเช้าไม่ได้อดแล้วเนี่ย
แน่นอนค่ะ ปีการศึกษา 2562 เรา 2562 2563 ที่เราเริ่มเราอยู่ลำดับลังท้ายของเขตพื้นที่
ค่ะ
การสอบทดสอบระดับชาติโอเน็ตนะคะส่วนปีการศึกษา 2563 เราได้ที่1ของสกลนครเขต1 ค่ะ
โอ้ปรบมือให้ด้วยค่ะท่านผอ.คะอยากให้ผอ.ทิ้งท้ายฝากไว้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเกิดจากการที่เราได้ทำได้เรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนอื่นๆเขาจะได้มาศึกษาดูงานแล้วก็ขยายผลต่อค่ะ
ค่ะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะที่มีความยากลำบากมีความไม่พร้อมเมื่อ3ปีที่แล้วแต่ในวันนี้ทั้งในเรื่องของภูมิทัศน์ซึ่งสวนเกษตรทำให้บรรยากาศในโรงเรียนนี่เต็มไปด้วยโอโซนนะคะสดชื่นว่าเรามีธรรมชาติคอยกล่อมเกลาจิตใจทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งของชุมชนด้วยเพราะว่า บุญกฐินบุญอะไรต่างๆผลผลิตเราเนี่ยได้ไปโมบุญนะคะ <laughs> เราก็เลยมันเลยเป็นความรู้รักสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้นะคะตอนนี้มีความสุขหมดเลยในชุมชนละแวกนี้ผู้ปกครองก็มีความสุขเด็กมีความสุขคุณครูมีความสุขนะคะแล้วก็มีหลายๆโรงเรียนทั่วประเทศตอนนี้ที่อยากจะมาหาแรงบันดาลใจก็คือมาดูงานที่โรงเรียนของเราน่าจะเป็นชุดความรู้ที่จะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนอื่นๆอาจจะทำได้ดีกว่าเรานะคะเพราะว่าเขามีแหล่งน้ำและมีอะไรที่พร้อมมากกว่าเราค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเราเป็นต้นแบบที่ดีให้เขาแล้วเนาะเห็นท่านผอ.พูดอย่างนี้แล้วเราไปดูเด็กๆดีกว่าไหมคะว่าตอนนี้เด็กๆที่เขากำลังเก็บมะเขืออยู่ในสวนเนี่ยเขามีความสุขแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นความสำเร็จที่เด็กๆต่างก็มีความสุขคุณครูก็สามารถที่จะนำเอาเรื่องราวกับชีวิตจริงไปสอนเด็กๆให้เรียนรู้เรื่องของการเกษตรและควบคู่ไปกับงานวิชาการทั้งเรื่องของการขายและเรื่องของภาษาอังกฤษได้ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จค่ะวันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสมาพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะผอ.โรจน์วัฒน์อินทุ่งสวัสดีค่ะผอ.ทุ่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ครับผม
เจอกันตอนนู้นเราอยู่ที่ศูนย์ภูพานแต่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเราทำไมต้องมาโรงเรียนคะ
อ๋อโรงเรียนจริงๆโรงเรียนที่เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ขยายผลของศูนย์ศึกษานะครับคือเรามุ่งเน้นที่จะให้องค์ความรู้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการให้องค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาเนี่ยก็เป็นปกติทั่วไปอยู่แล้วล่ะเพียงแต่เรามามุ่งเน้นที่โรงเรียนตรงนี้เพราะหนึ่งโรงเรียนนี้มีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็เราจึงเห็นความตั้งใจของทางโรงเรียนเนี่ยเราก็เลย คุยกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมีโครงการสักโครงการหนึ่งมาช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้โดยเราก็คิดว่าโรงเรียนแห่งนี้น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ประเภทหนึ่งของศูนย์ศึกษานะครับหรือเราเรียกกันอีกนิดนึงก็เรียกว่าศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียน
ประเภทโรงเรียนค่ะพี่กุ๊กไก่คิดว่าไม่ได้เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเดียวแน่นอนค่ะตอนนี้เขากำลังทำอุโมงค์ที่สวยงามเหมาะสำหรับการมาเช็คอินเดี๋ยวอีกหน่อยไม่น่าจะเกินเดือนค่ะผอ.ถ้าเรามานะพี่กุ๊กไก่ว่าเราจะได้เห็นไม้เลื้อยที่สวยงาม
เป็นไปได้เลยครับเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาสนับสนุนก็คือนอกจากศูนย์เรียนรู้ที่ให้องค์ความรู้แล้วนอกจากพืชผักผลไม้ที่ได้เห็นไปแล้วว่าเอาไปช่วยเหลือสนับสนุนภายในกิจการโรงเรียนแล้วก็อยากจะให้ตรงนี้เป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มันสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบก็คือมีคนเข้ามาเรียนรู้มีการ มีทัศนียภาพที่สวยงามด้วยครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นการมาขยายผลให้กับโรงเรียนคะจากที่ผ่านมาเนี่ยขยายผลกับกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านใกล้เคียงกับศูนย์
ครับก็จากประสบการณ์หรือสิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดนะครับศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันมีหลายประเภท ศูนย์เรียนรู้ประเภทที่เป็นเรื่องของบุคคลแล้วกันผมใช้คำนี้นะครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ดีเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีสามารถจะขยายองค์ความรู้ต่างๆไปให้บุคคลอื่นมากมายทั่วไปได้แต่ข้อเสียเปรียบนิดนึงที่เราเห็นว่าศูนย์เรียนรู้ประเภทบุคคลเนี่ยบางทีมันขึ้นอยู่กับบุคคลแค่คนคนเดียว นะครับถ้าบุคคลนั้นเนี่ยเกิดวันหนึ่งเขาไม่สบายเขาไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ไว้ศูนย์เรียนรู้นี่ก็จะหยุดยุติ ลงเราก็เลยมองว่าถ้าศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนมันจะต่างกันตรงไหนศูนย์เรียนรู้ประเภทโรงเรียนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเรื่องของ บุคลากรที่มาทำศูนย์เรียนรู้เนี่ยคือครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการครูต่างๆเนี่ยอันนี้ถึงเขาจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการย้ายไปก็ยังคงอยู่ในเรื่องขององค์ความรู้และวิชาการแล้วก็เหตุผลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแรงงาน
ค่ะ ค่ะ เด็กๆที่เป็นเด็กนักเรียน
ที่ ถูกต้องโรงเรียนนี้ไม่มีแรงงานไม่มีจำกัด
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรามีนักเรียนนะครับ
จบไปแล้วก็รุ่นใหม่มาเรียนต่อ
จบไปแล้วรุ่นใหม่ก็มาและอีกอย่างก็เป็นเรื่องของการปลูกฝัง
อืม
เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกับเยาวชนกลุ่มเล็กๆที่จะต้องเติบโตขึ้นไปในอนาคตครับ
ค่ะ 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 วันนี้ผอ.ได้มาเห็นผลสำเร็จแล้วรู้สึกชื่นใจไหม <laughs>
โอ้โหผมบอกตรงเลยว่าสิ่งที่เราคิดร่วมกัน ของบุคลากรภายในศูนย์กับโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้เสียเปล่าเลย
ค่ะ
นะครับหวังว่าที่นี่จะเป็นต้นแบบที่ดีเลิศในอนาคตให้กับโรงเรียนอื่นๆที่ขาดโอกาสแบบเขาแต่ว่าทางโรงเรียนมีความตั้งใจที่จะพัฒนาจนบัดนี้เขาก็ได้พัฒนาออกมาให้เราได้เห็นเป็นภาพแล้วก็เป็นที่ประจักษ์หลายๆคนนะครับ
อืม ค่ะถ้าหากว่าโรงเรียนที่ติดตามอยู่อยากจะมาเรียนรู้แบบโรงเรียนของที่นี่แล้วเรามีแนวทางในการที่จะแนะนำเขายังไงคะ
ก็มาติดต่อที่ศูนย์นะครับ
เอาไปที่ศูนย์ได้เลยเนาะ
มาติดต่อที่ศูนย์ก่อนหนึ่งเนี่ยเพื่อเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องแนวคิดที่มันไปด้วยกันได้จากนั้นเนี่ยโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์เนี่ยผมก็จะมาพามาเรียนรู้ที่นี่ก่อนละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่า <coughs> เราสามารถจะเดินไปด้วยกันได้ไหมในแนวคิดที่มันพัฒนาต่อยอดกันไปแบบนี้
อืม
ถ้าไปด้วยกันได้เราก็คงมีเรื่องของการสนับสนุนองค์ความรู้ปัจจัยการผลิตต่างๆ
อืม
ควบคู่กันไปครับ
ค่ะจะได้เห็นเด็กๆได้มีความสุขนอกจากจะเรียนคร่ำเคร่งอย่างวิชาการไหนจะเรื่องของโควิดที่จะต้องป้องกันตัวเองเรามาเรียนรู้อยู่กับสิ่งสวยๆงามๆและเรื่องของเรื่องก็คือปลอดจากสารเคมีและก็ได้ผลผลิตเอาไปรับประทานในครัวเรือนได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งผลผลิตนะคะเมื่อสักครู่เราเห็นลิ้นจี่ที่กำลังจะได้รับประทานแล้วนี่คือเงาะโรงเรียนค่ะเงาะโรงเรียนจริงๆไม่ใช่เป็นเงาะโรงเรียนที่ปลูกอยู่ในโรงเรียนนะคะแต่ว่าเป็นเงาะพันธุ์เงาะโรงเรียนค่ะเป็นอีกหนึ่งผลผลิตของเด็กๆที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักเรื่องของผลไม้ที่นี่เขาสามารถปรับแล้วก็เรียนรู้กันได้อยู่ด้วยกันได้นะคะถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะมาศึกษาดูงานสามารถมาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ